เพื่อนๆจั่ว A มาไม่ได้เก่งมาก B ไม่ได้เก่งมาก C ไม่ได้เก่งมากนะคะ C นะคะจั่ว D มา D ไปชวนหลินวชิราภรณ์ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า volume เดือนที่แล้วของหลินน่ะยี่สิบสี่ล้านน่ะคือการที่เรานะคะ ลึกไม่จำกัดชั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าสักวันหนึ่งอ่ะเราก็ต้องเจอคนที่ใช่ถูกไหมคะ ถ้าเราเจอคนที่ใช่ซ้ายคนหนึ่งขวาคนหนึ่งอ่ะยอดมันจะเท่าไหร่อะคะ แล้วยิ่งเราไปเปิดจีนอินเดียรัสเซียอเมริกาญี่ปุ่นเราไปหมดน่ะถ้าไปเจอมิสเตอร์แบบฟูอย่างเงี้ยที่ที่จีนอย่างเงี้ยแล้วตั้งใจมากอ่ะแล้วให้เราลึกไม่จำกัดชั้นวันเวลาผ่านไปหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีผ่านไป volume เราไม่กลายเป็นหกแสนล้านเหรอคะ volume เราไม่กลายเป็นสี่แสนล้านเหรอคะแล้วบริษัทเอาสี่แสนล้านคูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับแสนสองหมื่นล้านโอนให้เราเราดีใจไหมคะ ไม่ต้องดีใจเลยค่ะเพราะบริษัทกำลังจะเจ๊งแน่นอน ถูกไหมคะแล้วเขาจะให้เราได้ยังไงใช่ไหมคะหลินนะคะก็เลยถาม upline หลินนะคะคุณนุกธนสิทธิ์นะคะนุกบอกว่าหลินเขาให้เราลึกไม่จำกัดชั้นก็จริงอะแต่เขาอั้นถ้าไม่อั้นไม่ได้บริษัท overpay นะคะเขาอั้นอยู่ที่ฝั่งละสองล้านสี่แสนแต้ม นะคะหลินนะคะก็เลยรีบเอาเครื่องคิดเลขมาคิดเลยค่ะว่าสองล้านสี่แสนแต้มเนี่ยคูณนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคือเกิดจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ทีมแข็งกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีมอ่อนถูกไหมคะ หลินเอามาเอาสองล้านสี่คูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะออกมาอยู่ที่เกือบ แปดแสน บาทต่อเดือนน่ะ หลินมานั่งคิดด้วย common sense เลยนะคะเฮ้ยถ้าเรา เจอคนที่ใช่ซ้ายคนนึงขวาคนนึงอ่ะเราก็ได้เดือนละ แปดแสน และ แปดแสน เนี่ยมันเยอะไหมคะเพื่อนๆว่าต่อเดือนน่ะ ใช้ประหยัดประหยัดพอไหมคะ คือเยอะมากๆถูกไหมคะ แปดแสน บาทต่อเดือนแล้วหลินนะคะถามสักคำว่าหลินมีพูดสักคำไหมคะว่าคนที่ใช่ซ้ายคนนึงขวาคนนึงอ่ะต้องเป็นลูกเรา หลินยังไม่ได้พูดสักคำนะคะสมมุตินะคะเพื่อนๆชวนหนึ่งมาหนึ่งไม่ได้ตั้งใจ upline โยนสองมาสองก็งั้นงั้นสองชวนสามสามชวนสี่สี่ชวนไป ไปตั้งใจสุดๆถามว่าไปเป็นอะไรกับเพื่อนๆคะเมื่อกี้ upline โยนสองมาแสดงว่าไปเนี่ยไม่ได้เป็นแม้กระทั่ง ลูกหลานเหลนโหลนแต่เขาเป็นแค่ downline ถูกไหมคะเพื่อนๆไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำอ่ะ ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะซ้ายคนหนึ่งขวาคนหนึ่งที่ใช่ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นลูกหลานเราเป็นใครก็ได้ นะคะแล้วถามว่าหลินนะคะเพื่อนๆลองจินตนาการหลินนะคะโผล่มาแค่คนเดียวหลินนะคะถามนุกเลยนุกข้างบนหลินนะมีเยอะไหมนุกบอกเยอะมาก เพื่อนๆลองจินตนาการนะคะว่าคนข้างบนหลินนะกี่เม็ด แล้วเขาเจอหลินนะคะถ้าเกิดเขายังยืนหยัดต่ออายุสมาชิกนะคะเขาเจอหลินแค่คนเดียวอะ volume หลินน่ะเดือนที่แล้วยี่สิบสี่ล้านอะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเขาจบไปแล้วฝั่งหนึ่งอะแต่ธุรกิจนี้มันไม่ได้กินหัวคิวไงคะเขาคิด สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากทีมอ่อนแต่เขาก็คือทำอีกแค่ฝั่งเดียวแล้วคือเจอคนที่ใช่อีกแค่คนเดียวเขาจะไม่เจอเชียวหรอคะชีวิตนี้ แล้วเมื่อเขาเจอนะคะแปดแสนบาทต่อเดือนคือมันแบบหรูหรามากอะอยู่ในเมืองไทยคือมหาเศรษฐีเลยอะลินว่านะ ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะโบนัสข้อสี่ข้อห้านะคะเป็นโบนัสที่เปิดใจหลินสุดๆทุกครั้งที่หลินคิดว่าหลินจะทำไม่ได้นะคะภาพในหัวหลินก็จะขึ้นมาเลยค่ะว่าจะหาไม่ได้ใช่หรอซ้ายคนหนึ่งขวาคนหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้อะที่หลินจะไม่เจอถ้าหลินยืนหยัดถูกไหมคะแต่ว่าโบนัสข้อสี่ข้อห้านะคะโดนอั้นทุกคนที่แปดแสนเพื่อนๆทุกคนในห้องนี้ก็จะได้คนละแปดแสนเท่าๆกันหมดไม่มีใครได้มากกว่านี้แต่เดี๋ยวจะไปแซงกันที่โบนัสข้อหกและข้อเจ็ดซึ่งหลินนะคะชอบสุดๆเหตุผลนะคะการที่เราเนี่ยเข้ามาทีหลังเราจำเป็นที่จะต้องเป็น subset ของคนที่เข้ามาก่อนด้วยเหรอคะการที่เราเข้ามาทีหลังเนี่ยเราก็สามารถจะที่จะมีรายได้แซงคนที่เข้ามาก่อนได้ถ้าเราขยันกว่าถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเดี๋ยวมันจะไปแซงกันนะคะที่ข้อหกข้อเจ็ดใครทำมากก็ควรจะได้มากนะคะวันนี้นะคะเพื่อนๆจำคำว่าลูกได้ไหมคะ ลูกคือคนที่เราชวนมาหลานคือคนที่ลูกเราไปชวน นะคะโบนัสข้อที่หกนะคะชื่อว่า Star Matching ทีมแข็งชั้นลูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกเรานะคะเขาจะได้โบนัสเนี่ยเหมือนเราตามแผน Star Matching คือเจ็ดข้อข้อหนึ่งกำไรขายปลีกข้อสองโบนัสสาขาข้อสาม Cashback ข้อสี่โบนัสทีมอ่อนข้อห้าโบนัสทีมแข็งข้อหกข้อเจ็ดเขาได้เหมือนเราหมดถูกไหมคะ บริษัทเนี่ยเขาบอกว่าขอยืมดูข้อห้านิดนึง ว่าข้อห้าของลูกเราเนี่ยนะคะเขาได้นะคะโบนัสทีมแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะอยู่เท่าไหร่สมมุตินะคะอย่างตัวอย่างนี้นะคะโบนัสข้อห้านะคะสมมุติว่านี่คือลูกเราลูกเราได้โบนัสทีมแข็งข้อห้าเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่คะ สี่หมื่น บาท บริษัทบอกว่าถ้าไม่มีเราที่ช่วยเหลือให้ลูกเราประสบความสำเร็จก็คงไม่มีลูกเราวันนี้บริษัทขอบคุณเราค่ะโดยการให้นะคะโบนัสข้อหกเราเนี่ย matching ลูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ เขาดูนะคะว่าลูกเราทำข้อห้าได้เท่าไหร่ลูกเราทำข้อห้าได้ สี่หมื่น เราเอาไปด้วยเลย สี่หมื่น ให้กินอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าลูกเราทำข้อห้านะคะได้ ห้าหมื่น ก็เอาไป ห้าหมื่น ทำได้ห้าบาทก็เอาไปห้าบาททำได้ สามแสน ก็เอาไป สามแสน ให้กันอย่างนี้เลยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนแรกนะคะหลินฟังหลินขยี้หูเลยนะคะให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะแล้วอะนี่ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะนะคะแต่ถามว่าลูกเรานะคะเต็มที่ข้อห้าที่ลูกเราจะได้นะคะก็คือ สามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ถามว่าตัวเลขนี้มาจากไหนเกิดมาจาก สองล้านสี่ ที่เมื่อกี้อั้น overpay จำได้ใช่ไหมคะคูณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นโบนัสข้อห้าเนี่ยลูกเราจะได้เต็มที่เลยนะคะก็คือ สองล้านสี่ คูณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน และเราเนี่ยดันได้เหมือนลูกเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยทำให้เราเนี่ยได้โบนัส matching ลูกเนี่ยต่อลูกหนึ่งคนนะคะ สามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน เช่นเดียวกับลูกเราไงคะ ให้กันอย่างนี้เลย เพื่อนๆลองจินตนาการเล่นๆนะคะว่าถ้าโปรเจกต์เนี้ยเพื่อนๆทำสักสองปี เพื่อนๆชวนคนมาสักร้อยคน แล้วมีคนที่ตั้งใจกับเพื่อนๆเนี่ยแค่สิบคนสิบคนนั้นก็คือลูกของเพื่อนๆถูกไหมคะ ถ้าเกิดว่าเขาทำข้อเนี่ยนะคะ ข้อห้าเนี่ยได้สามแสนหนึ่งหมื่นสองพันน่ะ เพื่อนๆมีลูกสิบคนน่ะ เพื่อนๆก็ได้เดือนละสามล้านหนึ่งแสนสองหมื่นแล้วถูกไหมคะ อันนี้แค่โบนัสข้อหกข้อเดียวนะคะสามล้านกว่าบาทต่อเดือนน่ะ แต่ไม่จบนะคะ ความตื่นเต้นมันไปอยู่ที่โบนัสข้อที่เจ็ด นะคะหลินไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าให้ match หลานด้วย match หลานให้อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาดูอย่างนี้ค่ะว่าหลานเราอะทำข้อห้าได้เท่าไหร่นะคะเขาให้เราด้วยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างตัวอย่างนี้นะคะ หลานเราทำข้อห้าได้สี่หมื่นเราได้เท่าไหร่คะ สองหมื่น ถ้าหลานเราทำได้สิบบาทเราได้ห้าบาท หลานเราได้เต็มที่ข้อนี้คือเท่าไหร่คะสามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน อัน overpay สองล้านสี่คูณสิบสามเปอร์เซ็นต์หลานเราก็ได้เต็มที่สามแสนหนึ่งหมื่นสองพันเราก็ได้หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันคือครึ่งหนึ่งของสามแสนหนึ่งหมื่นสองพันไงคะ แต่เพื่อนๆคิดว่าเราจะมีหลานกี่คนนะคะ ถ้าเมื่อกี้นะคะโปรเจกต์สองปีเราเจอคนที่เป็นลูกเราสิบคนที่ตั้งใจ ลูกสิบคนเนี่ยมีลูกคนละสิบเราก็มีหลานอยู่ร้อยคนแล้วถูกไหมคะ ถ้าเรามีหลานอยู่ร้อยคนน่ะและหลานเราทำข้อเนี่ยได้หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันน่ะ คูณหนึ่งร้อยอ่ะเท่ากับสิบห้าล้านต่อเดือนนะคะเพื่อนๆนี่แค่ match ข้อเจ็ดข้อเดียวนะคะสิบห้าล้านบาทต่อเดือนน่ะมาบวก match ข้อหกอ่ะเมื่อกี้ match ข้อหกเท่าไหร่คะ สามล้านกว่าบาทแล้วมาบวกข้อสี่ข้อห้าแปดแสนรวมกันเป็นเท่าไหร่คะเป็นยี่สิบล้านต่อเดือนน่ะซึ่งหลินเชื่อนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะรู้สึกโอ้โหจะเวอร์มากเกินไปละยี่สิบล้านต่อเดือนแต่เพื่อนๆนึกออกไหมคะว่าการที่เราอ่ะจะเจอลูกอ่ะที่ตั้งใจแค่สิบคนน่ะมันไม่ใช่เรื่องยาก แล้วมันนำมาซึ่งยี่สิบล้านต่อเดือนไงเพราะฉะนั้นนะคะโบนัสข้อหนึ่งข้อสองข้อสามที่หลินบอกว่ามันเป็นน้ำจิ้มอ่ะเชื่อหลินหรือยังคะว่ามันเป็นน้ำจิ้มโบนัสข้อสี่ข้อห้า แปดแสนบาทต่อเดือนโบนัสข้อหกข้อเจ็ด match ลูกร้อยเปอร์เซ็นต์ match หลานห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือที่สุดของแผนการตลาดแล้วอะโบนัสเจ็ดข้อนี้ให้เพียงแค่เราซื้อของเก้าร้อยบาทต่อเดือนไม่มีกั๊ก นี่คือแผนการตลาดจบหมดแล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะเพื่อนๆลองดูภาพภาพนี้นิดนึงนะคะ power of two สมมุตินะคะ เพื่อนๆนะคะสปอนเซอร์คนมาสี่สิบคนด้วยความรักหวังดีแหละแต่มีคนอยู่แค่สองคนน่ะที่เอาจริงและตั้งใจอาทิตย์แรกนะคะเพื่อนๆเจอคนสองคนที่เอาจริงและตั้งใจเพื่อนๆได้เงินแค่เจ็ดร้อยเองอะ แต่สองคนที่เขาเอาจริงและตั้งใจนะคะเขาก็ไปชวนคนมาแล้วเขาก็เจอคนเอาจริงและตั้งใจสมมติตีต่ำเลยนะคะทุกๆคนนะคะแตกแค่คนละสองซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ในความเป็นจริงนะคะคนนะคะหลายๆคนอย่างหลินอย่างเงี้ยตอนนี้หลินมีลูกอยู่เก้าสิบกว่าคนเกือบร้อยคนละ จะมาบังคับให้หลินแตกสองเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่สมมติตีต่ำว่าทุกๆคนแค่คนละสองนะคะเพื่อนๆดูสิคะอาทิตย์ที่สิบสองนะคะ ได้เก้าแสนกว่าบาทต่ออาทิตย์แล้วอะหมายความว่า เพื่อนๆใช้เวลาแค่สามเดือนน่ะ แต่อันนี้อาจจะอุดมคติไงโอ้โหทุกคนแตกกันอย่างมีวินัยนะคะแต่หลินกำลังจะบอกว่าวันนี้นะคะคือเชื่อหลินคำหนึ่งนะคะว่าซ้ายคนขวาคนน่ะยังไงเพื่อนๆก็หาเจอถ้าเพื่อนๆยืนหยัดนะคะนี่คือแผนการตลาดทั้งหมดนะคะรางวัลและเกียรติรางวัลนะคะวันนี้ระดับที่เพื่อนๆต้องรู้จักนะคะคือเริ่มนะคะก็คือ Bronze Star มียอดทีมอ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น แต้มไม่ต้องรู้จักหรอกค่ะ รู้จักไปเลยค่ะ Ruby Star นะคะมียอดทีมอ่อนอยู่ที่ สองแสน แต้มรายได้ หนึ่งแสน บาทต่อเดือนหลินจะทำให้เพื่อนๆนะคะเป็น Ruby Star ภายในสามเดือนให้ได้นะคะใช้ระบบของกลุ่ม together plus นะคะรับรองทำได้แน่นอนนะคะแล้วไปรู้จักอีกทีเลยค่ะ Diamond Star นะคะยอดทีมอ่อนที่ หกแสน แต้มนะคะได้รายได้ประมาณ ห้าแสน บาทต่อเดือนนะคะแล้วก็ไปรู้จักอีกทีเลยค่ะ Crown Diamond นะคะ รายได้นะคะอยู่ประมาณสิบล้านถึงสี่สิบล้านบาทละค่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะนี่คือเป็นภาพของหลินหลินนะคะทำ Aimstar นะคะเดือนแรกคือเดือนกรกฎาคมปีสองห้าห้าสองหลินได้รับรายได้จาก Aimstar นะคะหลังจากหักภาษีแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน นะคะก่อนหักก็อยู่ประมาณ สามหมื่นหกสิบห้า บาทก็ไล่มาเรื่อยๆนะคะในเดือนสิงหาก็เริ่มเป็น เก้าหมื่นเก้าพัน นะคะเดือนกันยาคือเดือนที่สามของหลินนะคะก็เริ่มเป็นแสนเจ็ดนะคะเดือนที่สี่ก็เริ่มเป็น สองแสนสาม เดือนที่ห้าก็เริ่มเป็น สามแสนสาม ไล่ไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆนะคะรายได้ขึ้นไม่หยุดเลยนะคะจนเดือนล่าสุดนะคะก็คือเดือนที่สิบสามของหลินเนี่ยนะคะก็คือรายได้จบไปที่ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะรายได้รวมนะคะทั้งหมดสิบสามเดือนนะคะก็เกือบเจ็ดล้านบาทขอเสียงปรบมือให้ Aimstar หน่อยดีไหมคะ นะคะหลินนะคะมีโอกาสได้เอาเงิน Aimstar นะคะไปซื้อรถ ซี สองร้อย นะคะมาหนึ่งคันแล้วก็ไปซื้อ เอส แอล เค มาอีกหนึ่งคันนะคะมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศกับ Aimstar นะคะใช้เวลาแค่สิบสามเดือนแต่ที่สำคัญกว่านี้เนี่ยมันไม่ใช่เงินที่ได้มาแล้วแต่ต่อจากเนี้ยเดือนละล้านกว่าบาท